คุณเข้าร่วมรายการวาไรตี้จำลองอาชญากรรม แต่คุณกลับมีฝีมือระดับเทพ ปฏิบัติกับรายการเหมือนคดีอาชญากรรมจริง จนทีมนักสืบอาชญากรรมชั้นนำไขคดีไม่ได้ ให้คุณจำลองอาชญากรรม คุณแสดงอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายทีมนักสืบถอนหายใจว่า โชคดีที่ไม่ใช่อาชญากรจริง ไม่งั้นเราคงสืบไม่แตกจริงๆ ซูเสี่ยวเสี่ยวดาราดังที่เดินผิดห้อง วิ่งพรวดเข้ามาในห้องคุณพี่ชาย ฉันฆ่าคนตายแล้ว คุณงงไปชั่วขณะเกิดอะไรขึ้นฆ่ามิติมาเหรอ มองสาวสวยตื่นตระหนกตรงหน้า คุณอึ้งไป แต่ไม่นานคุณก็เข้าใจ นี่คงเป็นน้องสาวแท้ๆของร่างนี้ เดี๋ยวเขาพูดอะไรนะ เขาฆ่าคนตาย ตาคุณเบิกกว้าง มองน้องสาวที่ดูสดใสมีชีวิตชีวา ตกใจจนพูดไม่ออก ขณะเดียวกันซูเสี่ยวเสี่ยวมองคุณ เขางงเกิดอะไรขึ้น คนที่ตกลงแสดงด้วยกันคือดาราดังสองคน ทำไมกลายเป็นหนุ่มหล่อคนนี้ เขาเป็นใครฉันเดินผิดที่หรือเปล่า ผู้กำกับจางเซิงเห็นอุบัติเหตุถ่ายทอดสดครั้งใหญ่ โมโหโต๊ะฉาด เขาโทรหาทีมงานหน้างาน ต่อว่าว่าพวกคุณทำอะไรกัน นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ คนนี้เป็นใคร ทีมงานจัดฉากตอบว่า ผู้กำกับไม่โทษผมได้ไหม ฉากที่จัดไว้ อยู่ที่บ้านเลขที่ 106 ถนนชานเมืองทิศตะวันตก ซูเสี่ยวเสี่ยวนั่นแหละเดินผิด เขาถือศพปลอมไปเลขที่ 109 แล้วทำไมไม่ห้ามเขา เพราะผมก็ผิดด้วย ป้ายบ้านเลขที่ 109 ขึ้นสนิม เลข 9 หล่นกลายเป็น 6 ที่สำคัญประตูบ้านไม่ได้ล็อก เลยทำให้ซูเสี่ยวเสี่ยวเข้าใจผิด ได้ยินแบบนี้จางเซิ่งเกือบด่าแม่ เรื่องโอกาสน้อยแบบนี้ยังเกิดขึ้นได้ สุดยอดจริงๆ เขามองจำนวนคนดูในห้องถ่ายทอดสด ถึงหลายล้านคนแล้ว หรือจะบอกพวกเขาว่ารายการผิดพลาด ถ่ายใหม่ครั้งหนึ่ง ออกไปรอก่อนนะ ไม่ได้สิ ขณะที่ผู้กำกับจางกำลังคิด จะถ่ายทอดสดใหม่หรือไม่ ทำไมคนธรรมดาคนนี้เริ่มแสดงแล้ว จางเซิ่งเห็นในจอถ่ายทอดสด คนธรรมดาคนนั้นลุกจากเตียง เดินไปหาซูเสี่ยวเสี่ยวว่าน่าห่วงใย จางเซิ่งคิด สุดท้ายตัดสินใจครั้งใหญ่ ม้ามือตายให้เป็นม้าสดละกัน อุบัติเหตุครั้งใหญ่ อาจดึงดูดความสนใจได้ รายการนี้ใช้คนธรรมดาแสดงไปเลย ในห้องคุณลุกจากเตียง มองน้องสาวหน้าตาเปื้อนเลือด ใจคุณเริ่มตื่นตระหนก นี่มันเรื่องอะไรกัน วันแรกที่ข้ามาน้องสาวกลายเป็นฆาตกร อย่าเพิ่งตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้นบอกพี่ก่อน ซูเสี่ยวเสี่ยวเช็ดน้ำตา เขาสงสัยมาก คนนี้ทำไมเริ่มแสดงละ แต่ในเมื่อผู้กำกับไม่ตะโกนหยุด ทุกอย่างต้องอยู่ในควบคุมแน่ งั้นแสดงต่อละกัน พี่เมื่อหลายวันก่อนฉันไปทัศนศึกษากับโรงเรียน ถูกหลิวเหลียงเพื่อนห้องข้างๆจ้องไว้ เมื่อกี้ฉันกลับจากข้างนอก ไม่นึกว่าเขาจะขับรถตามฉัน ตามมาถึงบ้านอยากข่มขืนฉัน ฉันสู้สุดชีวิต เผลอคว้าค้อนตีหัวเขา ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ตอนนั้นฉันกลัวมาก เห็นอะไรก็คว้าไป ฉันไม่ได้อยากฆ่าเขา ซูเสี่ยวเสี่ยวว่าหน้าซีดด้วยความกลัว น้ำตาไหลไม่หยุด คุณรีบกอดเขา ลูบหลังเบาๆ น้องไม่เป็นไร ไม่ใช่ความผิดของเธอ ความกลัวแบบนั้น ความงงและสับสน วินาทีนี้เขาแสดงออกได้สมบูรณ์แบบ ฉันไม่อยากติดคุก ฉันไม่อยากติดคุกจริงๆ ได้ยินแบบนี้คุณไม่รู้จะทำยังไง เพราะหลิวเหลียงทำไม่ดีก่อน น้องเลยฆ่าเขา คุณไม่รู้ว่าในโลกนี้ นับเป็นฆาตกรรมหรือป้องกันตัวเกินกว่าเหตุ แต่ไม่ว่ายังไง ถ้าเรื่องแดงขึ้นมา จะกระทบอนาคตของน้องอย่างแก้ไม่ได้ ระบบอาชญากรรมสมบูรณ์แบบกำลังโหลด สมองดังขึ้นด้วยเสียงเครื่องจักรเย็นๆ ตาคุณสว่างวาบมาแล้วมาแล้ว Golden Finger มาแล้ว ผูกติดสำเร็จแพ็กเกจของขวัญมือใหม่ส่งถึงแล้ว ยินดีด้วย host ได้รับ skill สะกดจิตขั้นต้น host ทำให้คนตกอยู่ในสภาวะสะกดจิตตื้น ให้อีกฝ่ายรับมุมมองคุณโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่ host ทำอาชญากรรมสมบูรณ์แบบ จะได้รับรางวัลตามนั้น เพื่อรับ skill เพิ่ม กรุณา host รีบทำอาชญากรรมสมบูรณ์แบบ เสียงหยุดลงทันที คุณย่อยข้อมูลนี้อย่างรวดเร็ว ในเมื่อน้องไม่อยากติดคุก แถมฝ่ายผิดคืออีกคน งั้นมาทำอาชญากรรมสมบูรณ์แบบ หลอกฟ้าขโมยวัน ฝังการฆ่าโดยไม่ตั้งใจนี้ให้จมดิ่ง น้อง วางใจ ฉันจะช่วยเธอทำอาชญากรรมสมบูรณ์แบบ ซูเสี่ยวเสียว่าจ้องสายตาคุณมั่นคง ชั่วขณะนั้น ถึงหน้าเขาจะเต็มไปด้วยความกลัว แต่ในใจเริ่มสงสัย คนธรรมดาคนนี้ทำไมดูมืออาชีพจัง ในเวลาเดียวกัน ห้องถ่ายทอดสดระเบิดแล้ว ต้องบอกว่าการแสดงของคนธรรมดาคนนี้ไม่เลว การแสดงดีจะมีประโยชน์อะไร เขาจะช่วยซูเสี่ยวเสียว่าพ้นผิดได้เหรอ ยืนในห้องโถง คุณมองศพหลิวเหลียง เทียบกับซูเสี่ยวว่าที่สับสน คุณดูสงบกว่ามาก พูดไปก็บังเอิญ ก่อนข้ามางานอดิเรกคุณคือดูหนัง โดยเฉพาะแนวสืบสวน เจอฉากฆาตกรรมแบบนี้ คุณนึกถึงคำพูดในหนังเรื่องหนึ่ง เมื่อคุณดูหนังไปพันเรื่อง คุณจะพบว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแปลกประหลาด สมองคุณคิดเร็ว ดูว่าวิธีการในหนังชาติที่แล้ว ใช้ได้กับตอนนี้ไหม แต่ฉากนี้ถูกกล้องที่ซูเสียว่าใส่ใช้เข้าในห้องถ่ายทอดสด ผู้ชมวิจารณ์หนักเขาอึ้งแล้ว ฮ่าฮ่าหนังหัวชาแล้วล่ะ ไม่รู้จะทำไงแล้วล่ะสิ ก็คนธรรมดานี่ เข้าใจบทนี้เร็วไม่ได้ ดูสงบดี แต่จริงๆใจวุ่นแล้วฆ่าคนง่ายกำจัดหลักฐานน่ายาก ยิ่งไปกว่านั้นหลิวเหลียงหายไป ถ้าครอบครัวเขาแจ้งตำรวจ ทีมสืบจะมาถึงที่นี่เร็วมาก ครู่หนึ่งคุณถอนหายใจยาว คุณคิดวิธีรับมือได้แล้ว พี่ซูเสียว่าเรียกเบาๆข้างๆ คุณลูบหัวเขา ไม่เป็นไรมีฉันอยู่ เธอไม่เป็นอะไรแน่ ซูเสียว่าพยักหน้าหนัก เขาเข้าสู่บทแล้ว ความกลัวความไม่มั่นคงและความไว้ใจพี่ อารมณ์หลายอย่างรวมในดวงตา คุณนั่งยอง หยิบโทรศัพท์และกุญแจรถจากกระเป๋าหลิวเหลียง คุณไม่ปิดเครื่อง ถ้าครอบครัวหลิวเหลียงโทรมา ไม่มีคนรับ พวกเขาจะคิดว่าเขาไม่ได้ยิน แต่ถ้าปิดเครื่องติดต่อไม่ได้ พวกเขาจะสงสัย แน่นอนคุณรู้ มากสุด2 วันถ้าพ่อแม่เขาไม่มีข่าวหลิวเหลียง ต้องแจ้งตำรวจแน่ ตอนนั้นจะเป็นช่วงยากที่สุด ตอนนี้ต้องทำความสะอาดที่เกิดเหตุ ลบร่องรอยว่าเขาอยู่ที่นี่ให้หมด รวมถึงศพเขา น้องไปล้างคราบเลือดบนตัวก่อน แล้วปิดประตูหน้าต่างให้ดี อย่าไปไหน รอฉันกลับมา ซูเสียวลังเลครู่หนึ่ง แล้วพยักหน้า เดี๋ยวคุณเรียกเขาไว้กระทันหัน เรื่องนี้อย่าบอกใคร ฝังมันไว้ในใจตลอดไป จากนั้นคุณไปจัดการศพก่อน ตอนนั้นเหนือบ้านชานเมืองของคุณ มีโดรนถ่ายภาพกลางคืนปรากฏ ภาพคุณยืนที่สวนหลังบ้าน ถือจอบ ตีพื้นดินแรงๆ ทำให้พื้นเรียบเหมือนเดิม โง่เกินไป ฝังศพในสวนหลังบ้านตัวเอง ทีมสืบมาถึง ถ้าค้นบ้านเต็มที่ เจอแน่ สมกับเป็นคนธรรมดาสมองแค่นี้ ทิ้งศพนอกบ้านยังดีกว่าฝังหลังบ้าน พวกคุณรู้เรื่องอะไร ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด จัดการศพเสร็จ คุณเห็นตึก รถเก๋งจอดข้างถนน ของหลิวเหลียง คุณไม่รีบไปตรวจทันที มองรอบๆก่อน แน่ใจว่าไม่มีคนคุณขับรถไป ตามถนนไปที่เปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ ขับไปยังที่ห่างไกล ตอนนี้เหนือรถ โดรนบันทึกทุกการเคลื่อนไหวของคุณ ใช้ในห้องถ่ายทอดสด รายการนี้ใจดีแล้ว เลือกชานเมืองที่ไม่มีกล้องวงจรปิด แต่พี่ชายใส่ถุงมือหน่อยสิ กลัวทีมสืบหาลายนิ้วมือไม่เจอเหรอ ห่วยไปหน่อยไม่มืออาชีพเลย ถ้าเป็นเหลียงเหวยแสดงต้องมันแน่ เทียบกับหาศพ หารถง่ายที่สุด เจอรถเขาจบเฮเลย ขับรถตามถนนเปลี่ยว ผ่านรถบรรทุกทราย คุณโยนโทรศัพท์หลิวเหลียงลงกระบะ คุณปิดเครื่องไม่ได้ จะทำให้พ่อแม่หลิวเหลียงสงสัย เร่งแจ้งตำรวจสำหรับคุณ ช่วงที่ยังไม่แจ้งตำรวจ คือเวลาดีที่สุดในการเตรียมอาชญากรรมสมบูรณ์แบบ แน่นอนคุณถือไว้กับตัวไม่ได้ ตำรวจจะตามสัญญาณหาตำแหน่งโทรศัพท์ ให้รถบรรทุกทรายพาไปไกลๆ สุดท้ายคุณหยุดที่สะพานหินเก่า เพราะเก่ามาก ราวสะพานสองข้างผุพังไปหมดแล้ว แต่ทีเดียวก็เปิดช่องได้ คุณไปท้ายรถดันแรงๆ ดังตูม เสียงตกน้ำดังก้องในคืนเงียบ ฟองน้ำผุดขึ้น รถจมลงไป โดรนกลางคืนบันทึกฉากนี้ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดเริ่มเยาะเย้ยอีก สมกับเป็นคนธรรมดาวิธีกำจัดรถนี่ ฉันก็นึกได้ฉันทำก็ได้ เปลี่ยนมุมกล้องได้ไหม ไปดูซูเสียว่าทำอะไรที่บ้านดีกว่า ทุกการเคลื่อนไหวของหมอนี่ ไม่ต้องพูดถึงผู้เชี่ยวชาญทีมสืบ ฉันยังดูออก คุณไม่รู้การเยาะเย้ยในห้องถ่ายทอดสด แต่คุณเข้าใจหลักการนี้ จมรถในแม่น้ำเปลี่ยว ไม่ใช่วิธีฉลาด แต่ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีฉลาดมากด้วย รถคือเบาะแสแรกที่ตำรวจสืบ ไม่ว่าจัดการยังไงก็เจออยู่ดี คุณทำได้แค่ขับไปให้ไกลหน่อย ชะลอเวลาที่ตำรวจเจอ เหมือนที่บอก ในแผนคุณ เวลาคือสิ่งสำคัญที่สุด กลับถึงบ้านตี 3แล้ว ซูเสียว่ายังไม่นอน เขาลุกจากโซฟา คุณเดินไปหา เห็นน้ำตาค้างในตาเขา เหตุการณ์ก่อนหน้า กระทบเขามากเกินไป มาถึงโลกนี้ น้องสาวคือญาติคนเดียวของคุณ ในเมื่อมีระบบแล้ว คุณต้องช่วยเขาพ้นผิดแน่นอน พี่เป็นยังไงบ้าง อะไรเป็นยังไง ร่องรอยหลิวเหลียงในที่เกิดเหตุลบหมดยัง คุณนั่งบนโซฟา เงยมองซูเสียว่าน้องเธอเป็นไข้เหรอ พูดอะไรเพ้อเจ้อหลิวเหลียงคือใคร เขาเคยมาบ้านเราเหรอ ได้ยินแบบนี้ ตาซูเสียเวเบิกกว้าง เขาจ้องตาคุณ ชั่วขณะนั้นแสงไฟรอบๆเหมือนมืดลง เขาเริ่มรู้สึกมึนงง แล้วได้ยินคุณพูดต่อข้างหู เราไม่รู้จักหลิวเหลียงอะไรนั่นเลย ถ้ารู้จักก็แค่เธอกับเขา เคยเจอกันครั้งหนึ่งตอนทัศนศึกษา แค่เจอหน้ากันเท่านั้น ตี 3คำพูดคุณไม่เบา ไม่หนัก ดังเข้าหูผู้ชมที่ตื่นดึกทุกคน รู้สึกหนาวหลัง ไม่รู้จักแล้วเหรอเขายังนอนอยู่ในสวนหลังบ้านเธออยู่นะแน่นอนพวกเขาก็รู้สึกขำโตโตกันหมดแล้วซูเสียว่าก็ไม่ใช่เด็กพูดแบบนี้กับเขาหลอกตัวเองชัดๆแต่ตอนนั้นได้ยินซูเสียว่าพูดว่าใช่ฉันเหมือนจะไม่สนิทกับเขาจริงๆคุณยิ้มเอื้อมตบหลังหัวเขาถึงหลักฐานจะถูกกำจัดชั่วคราวแต่น้องสาวเองคือตัวแปรไม่แน่นอนถ้าตำรวจถามเขาจะตื่นตระหนกแน่ถ้าถูกกดดันสักหน่อยเขาจะสารภาพหมดไม่ใช่เหรอคุณเลยใช้ skill สะกดจิตเมื่อกี้ถึงเป็นแค่ขั้นต้นทำให้ซูเสียว่าลืมชื่อนี้ทันทีไม่ได้แต่จะค่อยๆทำให้เขาเห็นด้วยกับมุมมองนี้ตื่นแล้วไปนอนเถอะพรุ่งนี้วันเสาร์พี่จะพาไปดูวิวชนบทผ่อนคลายหน่อยต่อจากนี้แผนคุณจะเริ่มจริงๆ